สวัสดีเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้นะคะออมสินไปเก็บเห็ดกับพี่เพิ่นเนาะหนีตาหมูไปหาเก็บเห็ดจ้ะเพราะว่านางไปเฮ็ดงานอยู่ฟอฟ้าเนาะก็เลยชวนเพื่อนเนาะ
เออ
ไปเก็บเห็ดกันนะคะก็สิได้ยินเสียงเฮฮาแบบนี้นะจ๊ะพ่อพี่น้อง
ดอกบักใหญ่เลย คุณน่ะป๊าดโถมันก็ยังโอเคอยู่เนาะ
ป๊าด ปิดไว้ปิดไว้
แม่นบ่
แม่น
ดอกเดียวก็พอแล้ว
ไปกลับบ้าน
โอ้ยบ่ได้บุญไหว้นั่นเด้อดอกเดียวพอแล้วเด้อค่ะฉันนะอีหลี
กลับบ้านติ
กลับบ้านพอจบบ่หา
แต่ว่าเนื้อบ่แน่นว่ะพี่พี่มอน
เออ มันมันคือจังมันอันนี้เนาะ
ตัดออกเลยเนื้อมันบ่แน่น เจ้าบ่กินบ่นี่มันจะหนอนตัวนั้นนะ
เออ
เออ เอาโอเค
เนาะโอ้
แม่น
มันก็คือเอาลำบากลำบนของสิ
ว้าว เนาะ
เออก็ฝนก็ตกใส่แหมอันบ่แม่นหยังดอกอยากหาซื่อๆอยากอันกินบ่เท่าใดดอกแต่อยากมีโมเมนต์การหาเห็ดบ่ผัวกับลูกด่าบ่
เฮ้ย
เนี่ยโอ้เห็นว่าข่อยผู้หายก็หาเห็ดได้หมานอยู่เด้อ <laughs> เห็นว่าก็ได้เนาะสัวฮะ
เออ นี่เนื้อแน่นอยู่
ต้องอยู่ในแถวแบบนี้เอาเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวเนื้อแน่นบ่
เออ มันก็โอเคอยู่นี่ไหม แต่ว่าดอกมันอันนี้ ดอกคนเตะเห็ดที่ไหนบุ คือจังแนวกินวะเธอ
สงสัยเป็นกวางมากิน
ใช่ ต้องมองจริงๆนะ
ว้าว
อ้าวทำไมไม่ไม่ใช่
มันกำลัง อุ้ยแต่ว่ามันนุ่มแล้วเว้ยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันด้วยว่า อืม นี่ค่ะ อืม โอเคอยู่ เอ๊ะได้อยู่นะ อ่ะ
ป้าดเห็นว่ากระไดเนาะสู
อืม
ตากระบอด ตากระบอดนะคะ สิบอกให้เด้อ เพิ่นต้องเอาไป ผู้เขาเจ้าอันนี้หลายเพิ่นเอาไปไปนี่เฮ็ดเนาะ
ไปเอา เอาไปย่างแหมย่างแล้วใส่ช่องฟรีซไว้
อ่าเอา
โอ้ มันแซ่บแซ่บ
เออ ยังว่านั่นเนาะมันมันต้องหาเบิ่งแบบว่ามันต้องเบิ่ง
โอ้ สวยๆ เห็ดแครอทติวะ
คือว่าไปเก็บเห็ดแล้วปีนี้ออมสิน
หืม
มันต้องเฮ็ดมันบ่ล่ะ
แมน
เออ ดูเฮ็ดเอาท่านเฮาเป็นแบบไหนพ่อเขาบ่กล้าว่าเขาเฮาหลายแบบแบบ
อืมอืม
ตอนที่หัวหน้า ลาป่วยแบบบ่ได้รู้สาเหตุสี่อาทิตย์เนาะ
อืม ว้าวสวย แซ่บตัว
อันนี้มันเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดเบื่อบ่เนี่ย
โอ้ยาเด้อนั่นนะอย่าไปจับ <laughs> นี่เห็ดตะไคร้ของเรานะคะ อืม เอาดอกนี้หน่อยไป เอาไปต้มนะคะทุกคน นี่ โอ้ย ไปล้างไปต้ม ซุปก็อร่อย
เรื่องพี่ก้อย พี่ก้อยข้าไปเก็บเห็ดนะ
เนี่ยนะ นี่ข้าเจ้าก็กินได้กันแต่ว่ามันดอกมันน้อย
ที่
อืม
ปลาปลามาแล้ว โอ้ยนี่ไงไง
อุ้มน้ำไหม
มาแล้ว ฮะ
อุ้มน้ำไหม หรือเนื้อแน่น
คิดว่า ก็โอเคอยู่เด้
เนื้อแน่นอยู่นะ
เออโอ้โอเคอยู่เธอ
เออ
อืม นี่ นี่ละโอ้บ่ต้องไปต้องไปป่าไงหรอกเฮา
อืม เดี๋ยวอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้เฮา
เห็ดปอด เห็ดไข่เห็ดไข่
อันนี้มันเป็นเห็ดหยัง
เดี๋ยวเด้อพี่มอนท่านจะเป็น
เห็ดสายเบือไปเถอะ งานไปเฮ็ดงานไปแค่ว่าไป ไปแล้วก็กลับมาเนี่ย ฉันสิบอกให้เด้อ อัน ไปเฮ็ดงานเนาะ
อืม
ฉันลงทุนนี่หาพัน
ดอกเขาเตะ ยาวๆเลยพ่อพี่น้องเอ้ย เห็ดไฟพี่น้องมึง เห็ด แก่แล้ว
ได้แล้ว
เนาะ อืม
อู้ตายพอ
อืมอืม โอ้ยพอฉันจะเร็ว อันนี้นั่นแหละ พุ่นน่ะ งามหลาย ทากทากมันกิน ก็เอิ้นเห็ดไส้เดือนแม่นบ่นี่ ออมสินก็คิดว่าเป็นเห็ดระโงกพู้นแหล้วนี่สีนี่นะคะ เดี๋ยว เห็นบ่ อืม
ดึงออก
เฮ้ย ออมสินเก็บเห็ดมาได้เนาะจ้ะก็สิมาลวกเลยเด้อพ่อพี่น้องเอ๋ยส่ำนี้นะคะพอลวกเสร็จแล้วนะคะก็สิได้ยุบประมาณนี้แหละจ้ะพ่อพี่น้องจั่งใดนะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ